โอ้ ปรุงแล้วครับ อืม ต้มไก่บ้านบ่ เฮาบ่ใส่มะเขือเทศบ่ใส่หยังบ่ เออเออ
แต่บักเขือเทศมันสิเป็นไก่ เป็นแกง ต้มต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านบ่ ฮะ
ขาดบ่ได้น้ำปลา
พระเอกมื้อนี้ได้พระเอกมาไหมพระเอกของช่องมาไหมมื้อนี้ สองอีสานเบสิก อืม
อ่ะยัง
ตัวแทน
ยังบ่ใส่หลาย
ยังบ่ใส่หลายเออก็ต้องค่อยค่อยซิมไป ใส่แป้งนัวเนี่ย
โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ คักแท้วะ
แกงนัวเพิ่มใส่
แป้งนัวเนาะ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
เบิ่งว่าผู้เฮ็ดแน่
โอ้
พอ
มันไปบ่ได้ เบิ่งดูแป้งนัวจักมักบ่มักเบิ่งหัวผู้เฮ็ดดูนี่ โอ้ บอกหลายก็บ่ได้ย้านเครียดพี่น้องเอ้ย
เอาข้างอีกจักหน่อย
อืมอ่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาซิมกันเบิ่ง
น่า
เอา
พริกผงปลาแดก
ได้แล้ว
ต้ม
นี่ครับ <coughs> มานี่ปรุงบ่มานี่ฮะ พระฤาษี
ไม่แคร์
กินเสยพระฤาษี
มึงขออนุญาตแม่ง
ไม่แคร์สื่อ
เออโอ้พระฤาษีเอ้ย
ยกกล่องท้ายบ่ติดดิมึงก่อน
ไอ้สำนักอันนี่วะ
เออใส่จานเนอะดำดำ
เดี๋ยวกูจะแช่งมึงเลย
เออ
อืม
ดำดำไปใส่จานเนาะ
ใส่เจียวพร้อม
อืม อืม
อ๋อ
แตกแล้วนะ
อืม
แตกแตก
เออเดี๋ยวมันขม
เดี๋ยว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 เบรกเบรกเบรก
แตก
บ่บ่บ่นี่ละขมขมขม
แหน่
จะเบรกอีหยัง
มันแตกไปแล้ว
กะสีใส่ถ้วยโอ้ยพระฤาษี เอา มาเอาแก้วมาคน
คักคัก
เอาซิมดูพระฤาษี
ชิมอันไหน อันนี้นะ
อืม อืม โอ้บอกไหวเบิ่งนี่แม่วะ
เนื้อนี่บ่กินเลยกิน
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบัดดีมัน ท้อง เงี้ยหยัง เงี้ยหยัง
ดิดเบรกดิดเบรก
โอ้ บ้าเอ้ยกูทำได้ยัง มันดึกอยู่ผู้เดียว
โอ้ย
มึงมีน้องมึงท้อง ใส่
บ่มาเกียร์ลูกน้องมาเกียร์ลูกน้อง
<laughs> เอาครับ
ครับครับครับพี่น้อง
อืม มีโอกาสก็เนาะ
อืม
เอา สวดมึงดูเข้ามาไง นัวไป เป่าเด้อ
ผมสลดไปใส่
อืม
อืมเป็นไง
ครับ
แซ่บพึ่งฮ้อน
ครับ
อืม เดี๋ยวเฮ็ดแก้วกินกับ
แจ่วปลาแดกเด้อเด้
เอ้า นี่ตัวปลาแดกว่ะ
แม่น ที่เด็ด
ของแต่เนาะ
คนคน
เอานี่ปรุงแล้ว ลองชิมมึง ลองชิมมึงดูเป็นไง
อืม
หลอดนอกแล้ว
คักคักคัก
ไอ้กระดูกร่อนเลยว่ะ
ยอด